ดาวรุ่งพุ่งแรงของ NBA Victor Wembanyama มนุษย์ต่างด้าว Victor Wembanyama เกิดเมื่อวันที่ สี่ มกราคมปี สองพันสี่ ในเมืองเลซาเน่ประเทศฝรั่งเศส เมื่อตอนเด็กน้องชายได้เล่นทั้งฟุตบอล ยูโด และบาสเกตบอล แต่ว่าชอบอันไหนสุดก็น่าจะดูออกแหละ ที่บ้านก็มีส่วนสูงที่สูงเวอร์กันหมดแถมแม่ยังเป็นโค้ชทีมบาสเด็กอีกด้วย แม่บอกเล่นบาสเถอะลูก ตอนอายุได้ สิบห้า น้องชายก็เริ่มเข้าเล่นบาสอาชีพเริ่มจากทีมนันเทล่า เก้าสิบสอง ไปยังอาร์สเวลและจบด้วยเมโทรโพลิแทน เก้าสิบสอง ในลีกบาสฝรั่งเศสก่อนที่จะเข้า draft NBA น้องชายยังเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดเป็นอันดับที่ สอง ในประวัติศาสตร์ลีก และด้วยอายุแค่ สิบห้า แต่มีส่วนสูงถึง หก ฟุต สิบ หรือประมาณ สองร้อยแปด เซนแถม skill ต่างๆที่เหนือชั้นทำให้มีอนาคตในลีกนี้อีกไกล และมันก็เป็นอย่างนั้นจริง น้องชายสูงขึ้นเป็น เจ็ด ฟุต สาม หรือ สองร้อยยี่สิบ เซน แถมยังได้รับรางวัลมากมายไม่ว่าจะเป็น เอ็ม วี พี รางวัลแชมป์และอื่นๆอีกเพียบประเทศฝรั่งเศสมันเอาอะไรให้เด็กกินมาถึงได้ตัวใหญ่ได้ขนาดนี้เนี่ย แบบนี้ก็เข้าทางทีมแซนแอนโทนิโอสเปอร์ที่เล่นแพ้ทั้งฤดูกาลเพื่อจะได้รับอันดับหนึ่งและก็ได้มาจริงๆ ในปี สองพันยี่สิบสาม สเปอร์ได้ draft Victor Wembanyama มาเป็นอันดับที่ หนึ่ง ในความหวังที่จะปั้นเด็กคนนี้เป็น franchise player ฤดูกาลแรกใน NBA ก็สุดจัดด้วยผลงานระดับมนุษย์ต่างด้าวทำให้ได้รับรางวัลมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแชมป์บล็อก rookie คนแรกที่ได้รางวัล All Defensive First Team จบเป็นที่ สอง ผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมรองจากโกบอยขี้งอแง และสุดท้ายรางวัล Rookie of the Year ฤดูกาลนี้เพิ่งกดระดับ ห้าสิบ แต้มมากที่สุดในอาชีพ แถมตอนนี้ยังเป็นอันดับที่ ห้า เข้าชิง เอ็ม วี พี อีกทั้งเกมรับเกมรุกน้องชายทำได้หมดทำให้ตอนนี้สเปอร์ชนะ สิบเก้า แพ้ ยี่สิบเอ็ด ดีกว่าฤดูกาลที่แล้วที่ชนะ ยี่สิบสอง แพ้ถึง หกสิบ อย่างก้าวกระโดด จะเป็นยังไงต่อไปก็คงต้องรอติดตามในฤดูกาลนี้นะครับ ถ้าใครชอบเวมบี้เหมือนผมก็ตามเสื้อเวมบี้ของ Elevate Slam ไว้ใส่เชียร์ไปได้อีกยาวๆนะครับ เสื้อยืดสกรีน ดี ที จี ขนาด สิบหกคูณยี่สิบเอ็ด นิ้วใหญ่ๆไปเลย มีทั้งสกรีน สอง ด้านและสกรีนด้านเดียว ไปตามกันได้แล้วที่ Elevate Slam นะคะ